เป็นผี
ครับ
เป็นพุทธแล้วก็เป็นพราหมณ์
ครับ
แล้วเราเราซ้อนรวมกันมารวมมาเรียกเรียกพุทธหมดเลย
มนุษย์เราโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยใครว่าอะไรดีเราก็เอา หน้าที่ของมนุษย์คือความพยายามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
หน้าที่ของเทวดาก็คือให้หรือช่วยเหลือมนุษย์ตามบุญกรรมที่เขามี
หลังเหรียญเนี่ยเขาจะเขียนว่าที่ระลึก แปลว่าให้คุณระลึก
ใช่
ถึงอะไรล่ะ
ใช่ แต่เราไปตีความว่า โอ้ เราสวดอย่างนี้ปุ๊บกี่ร้อยกี่พันจบแล้วจะรวย
เราจะกลายเป็นเออเราจะรวย
ใช่ใช่
Life Hacks ในตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ ลัทธิต่างๆจริงๆในโลกนี้มีหลายลัทธิหลายศาสนาหลายความเชื่อ ไม่ได้มีว่าอันไหนดีกว่าใครหรือหรืออะไรถูกอะไรผิด แต่ว่าในเมืองไทยเองก็มีหลากหลายแบบนี้เหมือนกัน แต่เราจะมองรวมแล้วจะงงๆว่าทั้งหมดเป็นพุทธศาสนาหรือไม่ ในฐานะที่คุณหมอหมอบีเนี่ย ก็ก็สนใจศึกษาเรื่องเหล่านี้ก็เลยจะจะจะเอาเรื่องนี้มาถาม
ครับ
เรายังคงจะคุยเรื่องธรรมะแบบง่ายๆกับวิถีชีวิตของคนเราบังเอิญผมได้เคยไปไปดูที่อาจารย์สุจิตวงศ์เทศแกบรรยายเกี่ยวกับลัทธิและความเชื่อในประเทศไทยว่ามันไม่ได้มีพุทธอย่างเดียวแต่มันซ้อนกันอยู่หลายอย่างและ
ครับ ครับ
และโดยรวมคนที่ไม่เข้าใจลึกซึ้งอย่างอาจารย์เงี้ยก็จะเรียกว่าพุทธ
ครับ
แต่หลายอันไม่ใช่พุทธ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อาจารย์สุจิตท่านท่านแยกเป็นเป็นผี
ครับ
เป็นพุทธแล้วก็เป็นพราหมณ์
ครับ
อันนี้คือตรงกันใช่ไหมฮะ
ก็ ก็เรามั่วหมดแหละครับ <chuckles>
แล้วเราเราซ้อนรวมกันมารวมมาเรียกเรียกพุทธหมดเลย
มันมีมากกว่านั้นอีกแต่ว่าเราคิดว่าอะไรดีเราก็เอาอะ
อะไรดีแล้วก็
ครับอะไรเราก็เอา
โอเคในมุมมองของของบีเรื่องเหล่านี้มีมานานเพราะว่าเมื่อมนุษย์เจอสิ่งที่จัดการไม่ได้แล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะสมมุติเราเป็นคนป่าแล้วเราเจออะไรที่จัดการไม่ได้เราต้องหาอะไร
ครับ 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 อืม
โอ้ต้นไม้เนี่ยล่ะคุ้มกันเราได้หรือพลังพิเศษ
เราเราทุกข์อะ เราทุกข์อะเราต้องหาอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจนิดนึง
อ่าหาอะไรยึดเหนี่ยวอะไรเงี้ย
ผมก็บอกมันเป็นเรื่องธรรมดาอีกนั่นแหละ
อ่า
แต่ว่าเรายึดอะไรล่ะ ถ้าสมมุติอย่างพี่ดูว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไรยึดมีต้นไม้อยู่อย่างเงี้ยเราก็ยึดต้นไม้ใช่
อืม เนี่ยต้นใหญ่เลย
แต่ถ้าตรงนั้นมันมีกระบองเพชร เออ ก็ว่าไป ตรงนี้มีสัตว์อะไรก็ว่าไปไม่มีแล้วก็มองไป
อ่า อ่า
เออ เห็นดวงอาทิตย์เว้ย
อ่า
มันก็ เอ๊ะ มันดูยิ่งใหญ่ดู มันก็ อ่ะ ยึดอันนี้ก็ได้
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแค่นี้แหละ แต่ว่ามนุษย์เราโดยเฉพาะคนไทยเนี่ย ใครว่าอะไรดีเราก็เอา
อ่าโอเค
เราไม่ได้ไปบอกว่า อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่ศาสนาเรา เราไม่ไป เปล่าแต่เรามองว่าดี
อ่า
เขาว่าดี ไป
อ่า
แค่นั้นเป็นปกติ ซึ่งหลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้
อืม
คือเราเขาไม่รู้หรอก เขา define ไม่ได้หรอกว่ามันคืออะไร
อืม
อืม เราก็ด้วยความที่เราเนียนๆตีเนียนกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ผีนี่เรา เรานับถือว่าเป็น โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นศาสนาแรกของโลก ของโลกใบนี้
ผมเชื่อว่างั้นผมก็เชื่อ
อ่าเพราะว่า เรานับถืออะไรที่แบบมันไม่มีตัวตนอ่ะ
เพราะ ไม่รู้ว่าจะด้วยอะไรจะด้วยวิทยาการที่ไม่ล้ำนะไม่ล้ำยุคของสมัยโบราณอะไรที่เราอธิบายไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องหาว่ามันต้องมีใครสักอย่างที่ทำ
ใช่
เพราะเราอธิบายไม่ได้เรามองไม่เห็นแต่มันเกิดขึ้น
เพราะเราอธิบายไม่ได้ ใช่
ต้องเป็นผีแหละ
ต้องเป็นอะไรบางอย่างเราไม่รู้เรื่องอะไรเรียกผีแล้วกัน
ถ้าถ้าไม่ดีเป็นผีทำ
ครับ
ถ้าดีเป็นเทวดาทำ
เทวดาทำ ใช่
โอเค
พอพุทธมาพุทธบอกว่า สาม อย่างที่เราไม่ควรจะไปพิจารณา
อืม
ก็คือว่า หนึ่ง อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องของกรรมเก่าชาติที่แล้ว เพราะเอาอะไรมาบอกได้
มันมันหาคำอธิบายไม่ได้
ไม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษกรรมเก่า สอง อย่าไปโทษว่ามันเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่น เขาลงโทษเรา หรือเราขอแล้วไม่ให้
อืม
และอันที่สาม อย่าไปโทษว่ามันเป็นเรื่องของอยู่ดีเกิดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล โอ้ ทุกอย่างมันมีเหตุที่มาที่ไป อยู่ดี
อ๋อไม่ใช่อยู่ๆปิ้งออกมาไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เดินเดินแล้วบอกว่า โอ้เจ็บขา แล้วไม่มีเหตุผล ไม่ใช่ มันอาจจะไป
ต้องมีอะไรมาก่อนแต่เราไม่รู้อ่าโอเค
มันต้องมีอะไรใช่อาจจะแบบเดินเยอะแล้วเส้นพลิกมา อะไรก็ว่ามันมีต้องมีที่มาที่ไปแน่นอนมัน
อ่าอะไรเงี้ยโอเค โอเค
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันตกอยู่ในสภาวะสามอันเนี้ย แสดงว่ามั่วละ ไม่ได้อยู่ในบวรพุทธศาสนา อย่างนี้ละกัน
อ่า
แล้วจริงๆในทางพุทธศาสนา มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ คือท่านสอนเรื่องนิดเดียว นิดเดียวเองอ่ะ ก็คือเรื่องทุกข์ แล้วก็การพ้นทุกข์ประมาณนี้แหละ ทุกข์สาเหตุของทุกข์พ้นทุกข์คือยังไง
อืม
และหนทางของมันคืออะไร
อืม
รู้แค่นี้
อืม
อย่างอื่นเนี่ย มีไม่มีเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่สาระ รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ช่างหัวมัน
อืม
จริงๆเนื้อหามีแค่นี้ แต่เราชอบแบบอยากได้ทันทีอ่ะ
อืม
โอ้ อยากแบบรักใครสักคนหนึ่งแล้วแบบว่าอยากได้มาเป็นคู่อย่างเงี้ยแทนที่เราจะปฏิบัติตามหลักการเนาะ
อืม
มีจาคะศีลเสมอกันปัญญาเสมอกัน เออ มันช้า ก็ไปขอสักใครสักคนหนึ่งที่เขาบอกว่า
มีอิทธิฤทธิ์
โอ้ ไปไหว้
เห็นคนอื่นเขาได้ไหว้แล้วได้
ก็ นั่นแหละ แล้วก็ เออ ก็ดีเนาะ แล้วตกลงได้จากเจ้าเนี่ยนะ
ก็ไม่รู้ก็เหมือนกัน
ก็ไม่รู้แต่เขาจะเอาอ่ะ เออ
อ่า
มันก็ ก็อย่างนั้น ก็มัน มันเป็นธรรมชาติของ ของ ของคนไทยด้วยแหละครับ
อืม
อืม อะไรดีเราก็เอา แล้วก็จะฮิตเป็นช่วงๆ
ไม่แล้วแล้วสุดท้ายการพูดพูดตามตรงเลย การวิงวอนโดยตนเองไม่ได้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้บรรลุ
ครับ ครับ
สิ่งที่ที่ดีงามนั้นอ่ะเช่นเช่นอยากได้ผลประโยชน์อยากได้สิ่งที่เจริญขึ้นของตัวเองจะจะเป็นเงินทองหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่เป็นการวิงวอนให้คนอื่นทำให้อ่ะ
อืม
ผมว่าไม่เป็นพุทธนะ
ไม่ใช่อยู่แล้ว หน้าที่ของมนุษย์ บอกว่าหน้าที่ของมนุษย์คือความพยายามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม อืม
หน้าที่ของเทวดาวงเล็บถ้ามีจริง ก็คือให้หรือช่วยเหลือมนุษย์ตามบุญกรรมที่เขามี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการวิงวอนอ้อนวอนขอไม่ใช่วิถีพุทธแน่นอน
อืม
เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราไปไหว้แล้วขอกำลังใจ เออ อย่างนี้โอเค เราไปไหว้พระ
ขอให้ผมมีกำลังใจในการอ่านหนังสือเต็มที่
อืม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ยังธรรมดา
นี่แบบญี่ปุ่นนะนี่ญี่ปุ่น
อันนี้ธรรมดาไป
จริงเหรอ
อันนี้ก็ยังยังมีการขอนิดนึงแต่ถ้าเราไปกราบไหว้แล้วลุกขึ้นมาแล้วมองเห็นว่าอุ้ยดูสิพระพุทธองค์อ่ะมีพี่ดูเคยคิดไหมว่าถ้ามีอะไรแบบแหลมๆบนหัวเงี้ยสิ่ง
อ่า ไม่แต่พระพุทธรูปแล้วแต่ว่าศิลปะในยุคนั้นจินตนาการของของ
ใช่ แต่ความหมายของมันนะครับ
เออนี่ผมไม่รู้ความหมาย
ความหมายของมันเนี่ยคือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพระพุทธเจ้าอ่ะก็เป็นคนใช่ไหมฮะพระพุทธเจ้าก็เป็นคนที่มีกิเลสขดๆ
อ่า อ๋อขดๆนี่คือกิเลส
ใช่มีกิเลสอยู่แต่ท่านมีไฟแห่งปัญญาอยู่เหนือกิเลส
อ๋อเหรอเออนี่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
คือถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็สะท้อนใจได้ว่าเออเฮ้ยพระเจ้าก็มีกิเลสเว้ยเราก็มีกิเลสไม่แปลกแต่ว่าท่านมีดวงไฟแห่งปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ย
อ่า อันนี้มาจากไหนอ่ะอันนี้อันนี้ยังไงอ่ะคำอธิบายนี้มาจากไหนอ่ะเป็นก็
เจ๋งอ่ะ โอ้ยมันมีจริงๆมีคำอธิบายพวกนี้ที่คุยได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ไม่เป็นนัยยะที่ผู้ผู้สร้างพระพุทธรูปตั้งใจ
ใช่
ตั้งใจจะทำไว้
ประมาณนั้นประมาณนั้นจริงๆมันมีที่มาที่ไปหมดนะครับแล้วด้วยความที่ยุคยุคนึงอ่ะมันเป็นเรื่องของสงครามเรื่องความเชื่อใช่ไหมครับบางทีเขาอาจจะใช้ความว้าวใส่เข้ามา
อ๋อ ครับครับ
แล้วทำให้เราแบบ
อ่า
มีเกิดความสงสัยอ่ะ พอมาสงสัยอ่ะเราก็จะมองว่าตกลงพุทธศาสนามันสอนอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนไม่เข้าใจนะ
อ่า อ่า อ่า
ทำไมพระพุทธเจ้าเกิดมาเดินเจ็ดเก้าพี่ดูเชื่อเหรอครับ
แล้วดอกบัวผุดรับด้วยตุ๊บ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 
เออ พระพุทธเจ้าหนีลูกหนีเมียมาบวชเชื่อเหรอครับ
อ่า อ่า
เอามาจากไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ใครมันจะอยู่ในอะไรวะมี
เออเขาว่ากันว่าแล้วมาอยู่ในหลักสูตรด้วยนะครับ
อ่า
หลักสูตรการศึกษาด้วย
ไม่รู้ผมเฉย
ถ้าเราไปสืบดูนะครับในพุทธประวัติสมัยก่อนนะ
ๆครับ
สมัยตั้งแต่อินเดียที่เขาเขาเขียนมาก่อนที่จะมาเป็นแบบไทยเป็นคันธระอย่างเงี้ย
อืม
พระพุทธเจ้าไม่เคยหนีลูกหนีเมียบวชนะฮะ
อืม
เขาไปขอแล้วจัดงานสมโภชใหญ่โตเฉลิมฉลองว่าโอ้เนี่ยจะออกไปบวชแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่ต้องไปหานายฉันทะไอ้อาจูมาจูมา
ไม่ไม่มีไม่มีครับ
ไม่ต้องแอบ
ไม่มีครับ
อ๋อเหรอ
อ่ะเนี่ยคือเรื่องที่มันไม่ตรงกันละแต่เราต้องถามว่าแก่นของมันคืออะไร
อ่ะคือตรงไม่ตรงไม่เป็นไรแต่แก่นที่จะได้คืออะไร
โอ้ ใช่แล้วเราก็มีเยอะเลยคือความเชื่อเยอะมากเช่นบอกว่าคนที่ไม่ดีถูกพื้นดินสูบ
อ่าธรณีสูบ
อ่าใช่ไหมโดนแล้วหลุดลงไปเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเท่อย่างนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ในตำราเดิมก็ไม่ใช่นะ
อืม
ตำราเดิมก็บอกว่าถูกหินกลิ้งลงมาทับ
อืม
อ่าแล้วเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่คือคือผมกลับกลับมองว่าฝั่งอิทธิฤทธิ์เนี่ยมันคือฝั่งฝั่งลัทธิผีแหละ
ครับ
ใช่ไหมเสร็จแล้วเอามารวมกันถ้าเอาแกนจริงๆของพุทธศาสนาที่ที่เป็นมันฟังดูไม่มี โอ้โหไม่ไม่น่าศรัทธามันฟังยาก
มันฟังยากครับ มันฟังยากเพราะว่า
ฟังยากสองไม่
คนมันไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่เรียกศรัทธาไม่มีอภินิหารอ่ะ
เออมันไม่เท่ครับมันไม่เท่
อ่าไม่เท่อ่ะ
เออมันไม่ว้าวไงมันก็ต้องดูอย่างสมมติพี่ดูกับผมอย่างเงี้ยโอ้โหพี่ดูฉลาดขนาดเลยผมขนาดเนี้ยแล้วไปพูดเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยอยู่ดีมามีคนสมมุตินะ
อืม อืม
เออเรามองหนึ่งชาวบ้านคนหนึ่งที่ขายก๋วยเตี๋ยวข้างทางอยู่แล้วก็ต้องทำงานทุกวี่ทุกวันไม่มีโอกาสไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อยู่ดีพี่ดูเดินไปบอกว่าทำอย่างนี้มีความทุกข์นะเราจะสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทให้ฟัง
เขาก็คงไม่ฟังหรอก นั่นแหละ
บอกยังไม่มีกินเลยแล้วมันอะไรปฏิจจะอะไรบุตรบาทบาทบาทอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องเรียกศรัทธาเข้ามาก่อน
เรียกศรัทธาก่อน
เอออะไรเงี้ยมันก็ต้องมีวิธีการล่อเพราะนั้นครูบาอาจารย์หรือว่าวิธีการแต่ละคนเนี่ย
แต่อย่าไปอย่าไปติดกับดักกับการเรียกศรัทธานั้นใช่ไหม
อย่าไปติดใช่ เพราะถ้าคนที่ครูบาอาจารย์ที่ดีอะครับเขาก็จะไปอยู่ตามที่ไหนแล้วเขาจะสังเกตไงว่าโอ้ชาวบ้านที่เนี่ยเขาชอบศรัทธาเอาศรัทธามา ที่เนี่ยเขาไหว้ผีเราต้องเอาผีมาล่อล่อมาแต่ถ้าครูบาอาจารย์ใช่ที่มาแล้วถ้าครูบาอาจารย์ที่ดีเนี่ยพอเขาเริ่มเข้ามาละ
อ๋อนั่นคือที่มาใช่ไหม อืม
สอนละค่อยๆเอาเปลือกเนี่ยทิ้งออกไป แล้วก็จะไม่ให้ยึดติดที่ครูบาอาจารย์เนี่ยนะ
อืม
ก็จะให้ไปทางพระธรรมแล้วก็พระพุทธเจ้าจนถึงจนจบ
อืม อ๋อ
อ่ามันคือมีอุบายของมันอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีงามพระคงพระเครื่องเนี่ย
อ่า แต่จริงๆหลังเหรียญเนี่ยเขาจะเขียนว่าที่ระลึก แปลว่าให้คุณระลึก
ใช่
ถึงอะไรล่ะ
ใช่
สมมุติระลึกที่ระลึกสมโภชหลวงพ่อองค์นี้
ครับ ครับ
คุณก็ต้องนึกว่าหลวงพ่อองค์นี้เคยสอนอะไรฉันไว้บ้าง
ครับ ยันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม
โอ้โหยันนี่สารพัดเต็มไปหมดเลย
อ่า
ถ้าใครไปหาความหมายข้อมูลมันจะรู้ว่ายันมันก็จะมี
ที่ที่เขียนใช่ไหมมันมีความหมายใช่ไหมตัวหนังสือเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่มันก็จะมีวนๆกันเนี่ยอ่านะโมพุทธายะ
อ่า
เอ่อส่วนหลักๆเลยก็จะคือการสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ
อ่า อ่า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีแค่นี้แหละ
อ่า
แต่เราไปตีความว่าโอ้เราสวดอย่างนี้ปุ๊บกี่ร้อยกี่พันจบแล้วจะรวย
เราจะกลายเป็นอ๋อเราจะรวย
ใช่ใช่
เออนี่มี
เบอร์นั้นเลยครับ
เอาถามง่ายๆแบบ ผู้ที่ศรัทธาในสาย อภินิหารอ่ะพูดตามตรงเลยแบบนี้เลย
ครับ
ซึ่งเขาได้ขนานนามของกลุ่มตนเองขึ้นมาแล้ว
ครับ
ตั้งเป็นกลุ่มได้เลย
ครับ
เรียกว่ามูเตลู
ครับ
<laughs> จะพึงใช้ชีวิตแบบใดจึงจะมีความสุขสบายดีต่อไป
จริงๆก็คือถ้าเราบอกว่าเราค่อยๆเชื่อด้วยความพอดีพอดีเนาะ
ครับ
อย่าอย่าอย่าตึงไปเงี้ยเพราะว่าจริงๆชีวิตมนุษย์อะครับไม่มีอะไรมากก็เป็นปกติอีกนั่นแหละว่าเราจะปรับสมดุลกับชีวิตเรายังไงไม่ให้ตึงไป
อืม
ไม่ให้หย่อนไป
อืม
ค่อยๆปรับมาบางทีเดี๋ยวทำไปเรื่อยของนี้เป็นประสบการณ์ครับมูมากๆเชื่อมากๆเชื่อมากเชื่อมากเฮ้ยมันก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆรู้เองแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นมูอย่างอื่น
อ๋อ
มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยความทุกข์มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยลองนึกดูเหอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เรามาไหว้มาตั้งแล้วก็ไหว้เนี่ยตกลงมันทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นจริงๆหรอขนาดตัวเขาเองดูแลเขาเองไม่ได้เลยเวลาเขาตกแตกโป้งเขาไม่เห็นซ่อมตัวเขาเองขึ้นมาได้เลย ก็ทำอะไรไม่ได้ศาลพระภูมิอย่างเงี้ยบางทีเราไปไหว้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 โอ้โหเขาดูนี่นั่นนกไปทำรัง แมวขึ้นไปเข้อย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นทำอะไรเขาได้
ก็ไล่ไม่ได้ด้วย
ใช่เวลาเขาหักเรายังต้องไปซ่อมให้เลยอย่างเงี้ย
แต่เขาส่งเลขมาทางพลังงานได้ไง อะไรเงี้ย
ดีกว่าไหมถ้าเรามุ่งมั่นจากการตัวเองให้มันถูกต้องแล้วบอกว่าเราเป็นคฤหัสถ์ใช่ไหมครับกิจของคฤหัสถ์มีไม่กี่อย่างจริงง่ายมากๆเลยคือมันฟังดูแบบเออทำได้เหรออย่างเงี้ยลองดูดิครับ บอกว่าเราเป็นคฤหัสถ์มีหน้าที่ขยันขันแข็งทำมาหากินสองเวลายามรุ่งเรืองต้องรู้จักบริจาคทรัพย์ สามเวลารุ่งเรืองก็อย่าเอ่อเลื่อนลอยอย่าหลงระเริงใช่ไหมฮะแล้วก็สี่เวลาที่แบบเกิดวิกฤตก็อย่าได้เสียกำลังใจ
อืม
มันฟังดู simple มากแต่มันมีแค่นี้จริงๆนะ โอ้
จริง เรื่องดีๆส่วนใหญ่ simple
ครับ
ผมผมรู้สึกอย่างนั้น
ชีวิตมันง่ายไปเดี๋ยวมันไม่สนุก
โอเค วันนี้ไม่มีคำว่าปกติ ลองไปดูตอนอื่นๆนะครับ จะมีคำว่ามันปกติ
ครับ
โอเค ขอบคุณหมอบีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ